สวัสดีครับ หมอเก่ง Channel นะฮะ เราก็จะนำเรื่องราวดีๆจากเว็บไซต์สยามสปอร์ต ดอท คอม นะครับ มาเล่าสู่กันฟังในรายวัน เรนเจอร์นำโด่ง สิบเอ็ด แต้ม เปิดสถิติ คุมเจอราร์ดสุดปัง รุกคมรับแน่น ไร้พ่าย สตีเวนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้อย่างสุดปังกับในฐานะกุนซือกับกลาสโกว์เรนเจอร์ โดยล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มเอเบอร์ดีนยับ สี่ศูนย์ โกยแต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงสกอตติชพรีเมียร์ลีกถึง สิบเอ็ด คะแนนเลยทีเดียว เรนเจอร์เพิ่งชนะอย่างสวยงามเมื่อวันอาทิตย์พร้อมกับทิ้งห่างคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเซลติกถึง สิบเอ็ด คะแนน แม้ลงแข่งมากกว่าก็ตาม โดยผลงานของเจอราร์ดในฐานะกุนซือกำลังเป็นที่พูดพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียว ทั้งนี้เรนเจอร์ของเจอราร์ดยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ และคว้าชัยไปถึง สิบสาม จาก สิบห้า นัด และยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ซึ่งเกมรุกของทีมจัดหนักไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตู และเสียเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น